สวัสดีครับ Jay BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็มารับของนะ อันนี้ก็เป็น L3 Plus Refurbish นะครับ กล่อง Bitmain เลยนะ แล้วก็มี power มาด้วยนะครับ power มาเป็นลังเหมือนกันนะ แต่เครื่องเนี่ยก็จะมาเป็นกล่องๆ มาเป็น rack อย่างนี้เลยนะครับ ก็ 50 เครื่องนะ Lot นี้ ก็ที่สั่งกันไว้ก็เดี๋ยวจะรีบจัดส่งนะโทษทีที่ช่วงนี้ของช้านิดนึง เพราะว่าด่านเวียดนามติดนะครับ มันก็เลยมาช้านิดนึงนะ เนี่ย หนักมากนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องเอารถยกขึ้นรถเลยนะครับ ไป test อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับของที่เข้ามา วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบายครับ